ว้าว ทอไปนี้สมีคนขึ้นมาตีกันเถิงฮ้านนี้ สำหรับคนที่จะขึ้นมาตีกันในวันนี้ เป็นนักชกชาวไทย และก็นักชกชาวญี่ปุ่น และต่อไปเนี่ย เขาก็สิได้ขึ้นมาเถิงฮ้านบ้านทอไผ เสียมเรียบ นักชกทั้งสองคนเคยตีกันแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น ในการชกครั้งนั้น แก้วแฟร์เท็กซ์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเคนจิ ยามาโมโตะไปได้ ในการชกครั้งนี้ที่สหรัฐอเมริกา เป็นการชกครั้งที่สองของทั้งคู่ ด้วยที่เคนจิ ยามาโมโตะจะเป็นฝ่ายแก้มือแก้วแฟร์เท็กซ์ ขอเชิญพบกับเคนจิ ยามาโมโตะ ว้าว เสียมเรียบคู่ชกของเคนจิ ยามาโมโตะ เป็นนักชกจากประเทศไทย เดินทางมาจากอำเภอภูเขียว จังหวัดประเทศไทย ชัยภูมิ ชายแดน หลังจากที่แก้วแฟร์เท็กซ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนเคนจิ ยามาโมโตะ วันนี้จะแก้มือกันที่สหรัฐอเมริกา ขอเชิญพบกับแก้วแฟร์เท็กซ์ ในเมื่อนักชกทั้งคู่ขึ้นมาแล้วตีกันทำไมสู้ เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเอาแก้วแฟร์เท็กซ์เอากรรมการก็เรียกนักชกทั้งคู่เข้ามา ในการชกครั้งนี้นะชกตามกติกามวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกนะตีกันให้ดูเดือดให้ฝรั่งอเมริกาดูนะอย่าให้ขายหน้าชาวเอเชียนะ เอาซ้ำนี่ละ เอาพวกนะเห็นบ่แก้วลูกหัวนั่นแหละ เอา เล่นของบ่ เอากติกามวยไทยนะครับเนาะหลังจากที่ครั้งแรกนะเมื่อ2 ปีก่อนนะแก้วแฟร์เท็กซ์นี่เอาชนะ เคนจิยามาโมโตะมาได้นะครับเนาะ เอาในครั้งที่สองนี่มาแก้มือที่อเมริกาตัวเห็นว่าอันตัวแก้วเตะขาเนี่ยถีบหัวเขาหน้าท้อง เอาเกนจินี่เป็นไฟขยับเข้าหาเอาโดนเตะที่แขนนะ นี่หมัดขวาหนักนะครับนะ เนี่ยพอดีแก้วถนัดซ้ายนี่ก็ต้อง เตะที่แขนนั่นแหละ ให้แขนหลดจะได้ต่อยไม่ได้เห็นว่าเขาตีเขาล่ำโต เอานั่นเตะหัวคือกันนะครับเนาะ เอา นักชกจากผู้เขียว จังหวัดชัยภูมิ เนี่ย เอาพวนนะก็ไปอยู่ที่ชลบุรีเลย จดจดจ้องจ้องรอดอย่างว่าได้โอกาส เกนจิยามาโมโตะกางเกงสีเดิมนะครับกางเกงสัญลักษณ์ของเขานะกางเกงสีม่วงกันตัวเห็นว่าเตะขาแก้วเบาๆแก้วรอดจังหวะและโอกาสถีบเขาหน้าท้องแล้ว ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ภาพไม่ค่อยชัดนะครับนะ อันนี้ก็นำมาจากหนังขอข้าวนะ ก็เลยมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆ ให้เป็นหนังขายยานะ เอาเกนจิเตะหัวเขาหน้าท้องแก้ว ว่าจังได้แก้วโอ้โหพี่น้องเอ้ยเตะเข้าหัวไหล่ เนี่ย ต้องเตะหัวไหล่นะให้ไหล่หลดนะ จะได้ต่อยหมัดไม่ถนัดเห็นว่าเขาตีท้องแล้วนั่นตีหัวเข้าไปนะเอา แก้วก็สวนมาเหมือนกันแต่ไม่โดนนะ ไม่โดนก็แปลว่าไม่ถือกันละ เอาว่าจังได้แก้วแฟร์เท็กซ์เตะเขาบักแอวเอาสำหรับอายุอานามนะครับแก้วแฟร์เทคนี่ก็23 ปีนะ เกนจิยามาโมโตะเนี่ย30นะ เกิดก่อนแก้ว7 ปีพุ่นละเห็นว่าแก้วฟันศอก ไม่โดนนะครับเนาะนี่กติกามวยไทยล้วนๆนะ ไปตีฝรั่งเบิ้งแล้ว เอาเรื่องเบิ้งตี เอาเตะขานั่น เอา แก้วเนี่ยก็เป็นมวยหมัดหนักนะครับสมัยก่อนนะ เนี่ย ถ้าหมัดไม่หนักนะเอาเห็นว่าถือมัดเขาแล้ว ถ้ามวยไม่เป็นหมัดนะครับสมัยก่อนเนี่ยต่อยกับต่างชาติลำบากนะ เพราะเขามองเห็นแต่หมัดไหมคะแนนไหม เข้าถูขี่ไข่บ่มีแล้ว เอาไว้ตั้งแต่แก้วเราข้อมาบ่ เอาเกี้ยนจีขยับเข้าหาเนี่ยเขาเฮือนยกแหลกเนาะครับเนาะ
Left ball kick again.
กรรมการก็น่าจะเป็นกรรมการไทย เอานั่นเตะซ้ายเขาดุกส
Again,
วง
going to the body with the shin
เอาเคนจิ
by Fairtex
เนี่ย
with a left round kick.
เห็นรูปร่างผอมๆอย่างนี้เนี่ยหมัดหนักนะครับเคนจิเนี่ย
There's another one, all left leg. Those take their toll, Phil, as the fight wears on.
เกนจิยามาโมโตะนะ
Those body shots might not show up right away, but ultimately they do.
เอาแก้วยังเป็นไฟถอยตั้งรับนะครับยกแรกพวนเห็นว่าเตะ ใส่สูง
That time he went high. He had been going to the body
รอโอกาสและ จังหวะ
shot, then he came back with a back round kick to the head of Yamamoto.
นั่นนะ
Didn't land, but he had the right idea trying to set that up.
เอา การชกยังเป็นไปแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะ ครับนะ
Final seconds of this opening
แล้วก็มีอาวุธรุนแรงเป็นบางครั้ง
Again.
เนี่ยเมื่อยกแรก เสียงระฆังดัง
Left elbow, back elbow from Kyle Fairtex.
ป๊อกมันนั้น
Young man we saw a couple of months ago at San Manuel Casino delivered two
เอาหลังจากที่หมด ยกแรกเนาะครับแล้วต่อไปกันยก ที่สองแล้ว ไว้
absolutely
จะธรรมดาเรื่องพูดแลนไส้ตัวเกนจิยามาโมโตะ
hard elbows that knocked out the French fighter, busted him open, and then the
เนี่ย ไว้ซินอกแก้วนะเกนจิว่า
fight was stopped.
สำหรับประวัติก็ไม่ ธรรมดานะครับเกนจินี่น็อกมวยไทย
That's another thing that Yamamoto's going to have to be careful of when they're close, staying away from the elbows of Fairtex.
มาแล้วหลายราย นะ เอาจักรภพสิทธิ์จอมไตรขนองศึกแฟร์เทค
And I think Phil is very conscientious of it.
ชานชัย ใหม่เมืองคอนเนี่ยโดนเขาน็อกมาแล้วนะ
Gloves up.
ไว้ประสานยังกับแก้วเนี่ย เอา
Fairtex has already tried at least on two occasions
ลองดูนะแก้วในวัย 23 นะครับนะ
that back left elbow with no success.
ได้เปรียบความหนุ่มนะ
Back round kick by
สำหรับเกนจินี่30
Fairtex.
ไหมเนาะ
Now Fairtex throws a straight left hand to the elbow, just threw the straight left.
เอา ว่าทั้งใดกรรมการแยก ว่าแยกแม่ ลูกพะนะโอ้ย กรรมการเป็นตาอารมณ์ดีเนาะครับเนาะ พวกนายโยนเข้าใส่
Left knee by Fairtex.
เอาเตะใส่เขาดูสวงนั่นแหละ เอาก่อนจะมาชกกับแก้วนะครับนะ
Yamamoto trying desperately, if I can get that right hand over the
ทำฟอร์ม มาอย่างสวยหรู นะครับสำหรับเกนจิ
left arm of Fairtex, and getting some success.
ชก 10 ครั้งล่าสุดก่อนจะเจอกับ แก้ว
Yes, he is, but he's going to have to set that up.
น็อก 9 ครั้งนะชนะรวด 10 ครั้งน็อก
Fairtex is much smaller fighter than he is.
9 ครั้งปาดทีโทเอานั่นเห็นว่าล้มลง ไป
The right hand. He's going to have to set up the jab.
ล้มแล้วยังเสียดีดขาไปถีบเขา
He's going to have to set up the left round kick and then throw the right hand.
ยุติ ฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือยกที่2นะครับเนาะระหว่างแก้วแฟเทค
And Fairtex very content with just utilizing the ring
กางเกง ดำเขียว แดง เอาชก กับ เกนจิยามาโมโตะนะครับ
and really so powering in the ring.
กางเกงสีม่วงกันตัว
Back with that knee front kick, the left one,
เนี่ยเห็นว่าแก้วถีบมา
keeping his distance again.
เอาถีบนี่จุกนะครับเนาะเนี่ยเห็นว่าแท่งเขาน้ำ
There's that right hand you were talking about by Yamamoto.
เฮ้ย ถีบยางรถ10 ล้อหัวมา4 เซนไหมเนาะแก้วไหม ประชายังกับทองเคนจิ
Second round action
เอา เคนจิต่อยหมัด
for the World Super Featherweight Championship.
ไม่โดน
Kyle Fairtex of Thailand.
จากว่าเคนจิหรือเกนจินั่นแหละเอา
Tokyo, Japan, originally from Kyoto, Genki Yamamoto.
ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ออกสำเนียงผิดพลาดบ้างนะ ตะแก้วคนจีนยังเอิ้นว่าเกี่ยวไหมเนาะ <laughs> พวดเห็นบ่เตะเขาดูส วงแก้ว
Again, we see Fairtex Phil
เอาแก้วถีบเขาหน้าท้อง
helping up on that back left round kick, using that leg a lot.
เอาแก้วถีบอีก ครั้งนึงมันเถอะ ตีนยันนั่นแหละ เอาจ้วงด้วยมัดไส้ เอา
Good straight left by Fairtex.
นี่ฟอร์มสดน็อก
On his toes, moving, getting out of the distance of Yamamoto.
9 ครั้งรวดนะครับเนี่ย ก่อนมาเจอแก้วนี่ไม่ ธรรมดา นะ
Back with the right hand and then came back with the left hook that time.
นี่ต้องระวัง ไว้ ต้องเตะแขนเนี่ย เอามวยซ้ายมาเจอกับมวยขวานี่จะชกง่ายนะครับเนาะ เอาจ้วงด้วยมัดไม่โดนแก้วว่าจังได
แยกทำไมลูก
นะโอ้ ย
Neither fighter to be able to do anything in the clinch.
กรรมการ
Suktipo separates.
ส่งผมกระเท ชุดกระเทแล้วกรรมการ ธรรมดาหรือพวกอะไร เอาเตะซ้ายเข้าแขน สำหรับแกเอาแก้วเตะซ้ายเอาเตะซ้าย อ้าวว่ายังไง
And there Fairtex
ให้เตะแขนบ่อยๆไม่ได้นะ
Fairtex coming right back over the top.
แขนอาจจะ หลดได้นะ
Didn't turn the hip over quite enough.
วันทอง เอาคำว่าหลดนี่ก็แปลว่าเคล็ดนั่นแหละ
A devastating shot to the head of Yamamoto.
เอาเห็นว่านั่นน่ะตีคอลำโตเอาแก้วว่าแก้วโดดสยงไส้อันเดียว เอากรรมการ
แยกแม่ลูก
พนะโอ้ย
Yamamoto stumbled and ran in trying
มดยกที่สองเอา หลังจากมัน
and the fighter's able to pop right back up.
ยกที่สองแล้วก็มาเบิ่งยกที่สาม เนาะครับเนาะเอาใน
Just basically dust off the gloves and the feet right in.
กติกามวยไทยชกกัน5ยก นะ
Especially when it's a push with a kick or a shove or
ตาม กติกามวยไทยหมดสู้แนวแหละ
especially when
แต่ยังไม่ เห็นศอกแก้ว
there we see look at Fairtex opening up, Phil, with that hand dropping
เอาเกนจิขยับเข้าหา
that leg.
รอจังหวะ ทำร้ายร่างกาย
He didn't look long toward that back elbow.
แก้วแหละ แก้วว่าจังไดเตะแขน เนี่ยเตะเข้าตรงแขนตรงหัวไหล่เนี่ย ถีบไว้นะมัดนักมัดนักก็ถีบไปข้าง
Again, Yamamoto ring trying to get in there and get his hands going.
เห็น บ่อันแล้ว เอาการชกก็ยังเป็นไปแบบดูเดือดสูสีเนาะครับเนาะ
These guys know each other. They fought before with a
ยัง บ่มีผู้ใดได้ขาดปันใดดอก
Talking about Fairtex
แก้วก็ตั้งรับรอจังหวะเตะใส่เข้า แขน
By the way, it's worth mentioning here
นะเกนจินี่ก็
Yamamoto. This is a very small ring, right?
จ้องรอหมัดขวาเนี่ยเล็ง
It's an 18-foot ring.
ไปที่ปลายคางเนี่ย
Well, for kicking and punching, obviously it is.
เฮ้ยมีปองเอี่ยมไปได้ก็
A lot of times it's 20 by 20.
โดนข้างแล้วแก้ว อันนั้นเห็นว่านั่นตีคอลำโตนะไว้ดังตุบเพื่อกันแล้วว่า
Doesn't give people two places
เอา
แยก ทำไมคุณลูก
much of a place to run.
Absolutely.
เฮ้ย กรรมการ ตัดสินไปก็เป็นห่วงนักมวยไปละยันเก็บ นะยันนักมวยเก็บ
Fairtex in the red gloves from Thailand, Yamamoto in the
อย่า ตีกันแห้งไรเด้อลูก
dark navy blue gloves from
เอาเกนจิเตะเขาลำตัว เอาตีเขาลำโต
Tokyo, Japan.
เอาล่องเบิ้งเนี่ยเริ่มโดนอาวุธเขาคือกันดิแก้ว สีมัวตาถีบบ่ได้ดิ ต้องเตะแล้วก็ตามด้วยมัดตัว
Third round action, the super lightweight.
นั่นน่ะเห็นบ่โอ้ยอุ้ยเก็บมันข้างกับไตพี่น้องเอ้ยเอาโดดสยองใส่
And that was obviously a missed kick by Yamamoto.
เอาถ้า โดนคางเนี่ยก็แอละแน่เลยแล้วว่างั้นเนี่ย จังหวะสองเอา
Fairtex countered right off when he missed, and then came flying in with a jump knee.
ฟันศอก เบาๆ เอากอดกัน
แยกอีกครั้งหนึ่งลูก
พะนะ
Anytime the Japanese fighter shows any
เอา กรรมการแยกออกมาเนาะครับเนาะ เอาเกณฑ์จีขยับเข้าหาโอ้โห
indication of stumbling or hurting, Fairtex comes flying right like a rooster just about.
ว่างั้นเจอหน้าเอิกพี่น้องเอ้ ย ดังเปี้ยงเลย นะ พวกเราเสียงดังไปฮอดกุดบากสกลนครพวกเราว่างั้น เอานั่นโอ้โหแหลกศอกที เอาแก้วเนี่ยน่าจะเดินฟันศอกนะครับนะเอาเนี่ยแต่นี่ก็เป็นฝ่ายถอยตั้งรับ นะ
I'll tell you what, we're here at the Norwood Casino
เอารอจังหวะสวนนั่นแหละ เอาเกณฑ์จิบไว้จังไหน
in Carmel, California,
เร่งแล้วเอานั่น
and both fighters got that
เอา
poker face on them.
อาวุธรู้สึกว่าจะเริ่มช้าลงหรือจัง
No expression, no change of expression.
ไหน เอาแลกศอกกันแล้ว
There,
ไผถือไผแล้วว่าหันคือ ดังปุ้งล่างหนึ่ง
Fairtex going that back elbow.
เฮ้อ เอานั่น
Left hand to the body, right cross by Yamamoto
เอานี่ประมาทไม่ได้นะครับนะเขาก็ ล้วงเข้าลำตัวหลายหมัด นะแก้วนี่เห็นบ่นั่น
in that exchange.
เฮ้อ ว่าจังไหนแยกบ่
แยกแม่บุตรา
Neither fighter able to get off anything in the clinches through the first 2.5 rounds of this 5-round fight.
นะ เอากรรมการแยกแล้วให้ ชกเนาะครับเนาะ เบิ่ง ท่าทางกรรมการ เป็นตะคุยสู้ปะเขียคำใหญ่ เอาว่าจังไดเอ็นตัวเอาแก้วยังเป็นฝ่ายตั้งรับเพื่อเขานะครับเนาะเอายกที่ 3มันเถอะ
Bad front kick to the body by Fairtex.
เนี่ย เอา เคนจิยามาโมโตะนะก็เปิดเกมเข้าไปหาตลอดนะครับนะแก้วก็รอจังหวะสวนนะเนี่ยถีบซ้ายแล้วฟันศอกไม่โดน เอา แยกเมคุ้นพอนะ เอากรรมการแยกออกมานะครับนะ กรรมการก็แยกง่ายนะครับเพราะคู่นี้เนี่ย
Final seconds now of this third round.
เป็นนักชกสุภาพบุรุษด้วยกันนะ ไม่มีตุกติกเตะเขาหน้าท้องแล้วแก้ว เอาเกนจิว่ายังไงนี่ เอาขยับเข้าหาวันเถาะ
You know, Phil Fairtex has not allowed Yamamoto to really very inefficient, of course,
เอามดยกที่ 3 เอาหลังจากที่มดยกที่3แล้วก็มาแล่ยก
but nevertheless, I think he's landed the better shots.
ที่ 4ทัน ตัวบัดนี้ เอาตามที่ดู มาเนี่ยแก้วก็มีเหลื่อมอยู่เหมือนกันนะ
Well, I think you are probably absolutely correct in the eyes of all
แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่สำหรับเคนจิยามาโมโตะนะยก ที่ 4 แล้ว
We've sat together for 19 years, called over 140 of these
เอา แก้วเตะซ้าย เกนจิว่าทางไหนเกนจิเอารอจังหวะ
bouts, and
เอา
anytime you leave it in the hands of a judge, it's a crapshoot, isn't it?
เริ่มจะเงื้อง่าราคาแพง
There's no question.
แก้วก็ยังเป็นฝ่ายถอยตั้งรับเหมือนเดิม เอาเกนจิ คลำเป้าเจอหรือเปล่าเอาเตะบ่
Although blackjack's the big game here, so
เขา
Oh, that's exactly right.
เนี่ย เอา
at the famous Normandy Casino in
มาถอยคักแก่แก้ว
one of the oldest establishments in the state of California.
คือบอลุยนอกรถนะ
Still family owned, mind you.
แบบไผดีไผอยู่
Absolutely. The Miller family.
เอายกที่4ว่าจังได เกนจิ เอาหาช่องว่างแต่แก้วเนี่ยก็ชกแบบรัดกุมนะครับตั้งแต่ยกแรกมาถึงยกนี้
Well, Fairtex is not having to go looking for Yamamoto.
เนี่ย
He's standing right in front of him the whole night.
Absolutely not, Phil. And Yamamoto's not giving him no movement, no feints, no nothing.
ลุยบ่ สิมาแลกข้าง นอกยอกแยกยอกแยกนี่ ก็เว้ยถือแก้วเตะกินเป้า
Just as soon as he moves, Fairtex knows he's coming. Look at Fairtex.
แพ้เท่าแล้ว
You know, how many often you see a Thai fighter a jump round kick there by Fairtex.
เอานั่น เห็นไหม โดดสลับขาเตะแบบแสนใช่ละเนี่ย
Little flash from the Thai fighter.
ลองเบิ่งตีเนี่ยถีบหัวเนี่ย เอา
Up on his toes,
เริ่มที่ออกลีลาแล้ว เกนจิว่าจังไดเกนจิ เนี่ย
Japanese fighter, Phil, just not business.
เอาหมัดเนี่ยลืมต่อยนะครับหมัดเนี่ย หรือยังคลำเป้าไม่เจอ
And then the judges, you know, the judges like the guy pressing the fight.
เอานั่น เคลียร์ขาปอกแปก ปอกแปกนี่มันเคลียร์เห็นยัง
It's just hard to call.
เฮ้อเอานั่น กอดกันบ่
I'll tell you, a week ago, had we been staging this fight outdoors here in Southern California, it would have been 100 degrees.
เอา แก้วไปรอจังหวัดสองอย่างเดียวสี่ยกเห็นว่าเตะเขาน่ะเตะเขาลูกสวงเอานั่นเห็นไหมต่อยหมัดมันถึงนั่นเอานั่นนั่นเอานั่นน่ะ
It is a very balmy 60, 65 degrees here tonight. It is beautiful. Overhand takedown.
ไว้ แอละแน่อันตัว
Yamamoto bounces back up, smiles,
เอากรรมการให้สัญญาณชกต่อ
wipes his
เอาเกนจีนี่ เดินเข้าหานั่นแหละ
badass back at it here in round four.
แต่ว่าก็ประหยัดอาวุธเหลือเกิน เอา เตะขัวของปักแอว เนี่ยก็โดนสวนคืน
Attempted
เหมือนกันนะ
combination by Yamamoto.
ว่าจังไดเนี่ย
Fairtex just too smart to get hit with those shots, Phil.
เตะเหมือน เตะไม่เป็นนะครับเนาะเกียนจีแม่
Got to set up. Yamamoto needs to go down the legs a little more
เตะขา ไป
come back up on top,
ปอกแลกปอกแลกไหม
either with his left leg
กรรมการว่าจัง ได
and then come back with that right hand and try to land that right hand.
เห็นบ่น่ะเจอ เข้า ลองเบิ่งที
Now, Blinky, you said it early on in this fight.
เอา หมัดนี่ไม่ค่อยต่อยนะครับสงสัยโดนเตะแขนนะ
Busy enough in this fight.
สงสัยแขนหลุด
I'm kind of puzzled by
เนี่ยแขนขวาเนี่ย เจ็บแขนนั่นแหละ
Round kick, roundhouse kick by Yamamoto.
เอาเกียนจียังบ่ละความพยายาม เดินเข้าหาเพื่อทำลายร่างกายแก้วแล้วถือเตะของนาทองเอาเตะ
Fairtex, the reigning
ขวาขึ้น
Muay Thai WBC World Super Featherweight Champion. And anytime you're going to try and take the belt from the champion, you've got to make a statement.
เอา ถ้าว่าจะ เตะขาเนี่ยก็เหมือนไม่เตะนะครับเหมือนกับเขี่ยขาเล่นนะ
You have to take it exactly that.
สำหรับเกนจิ เนี่ย
You got to want it. You got to jump all over the
แล้วหมัดเนี่ยก็เริ่มจะไม่เห็นนะในยกที่สี่ เอานั่นเห็นแล้วอันตัว ไม่เข้าเป้าเอา ว่าจังไรแก้วล็อก
Blinky, through four, how do you see it?
ไว้
And officially,
แยกทำแม่นลูก พะนะ
just about like a shutout.
เอาหมดยกที่สี่ นะครับเนาะเอา
I would have to say the champion has really dictated this,
ยกสี่นี่ก็ไม่ค่อยมี อะไรสักเท่าไหร่
even though the Japanese fight.
เอามาแล้วทำไมยกที่ห้ายก
Perform their sport at the highest level.
สุดท้าย
Absolutely. And tonight here we're celebrating also the birthday
เอาเจนจีแลนเข้าหานะครับเนาะ
of Thailand as we're watching here live.
ก็กอดกัน ก่อนนะครับเนาะยกที่ห้าเนาะ
Now, Your Majesty we certainly hope you and your loved ones
เอา เจนจีก็ เป็นไปในรูปแบบเดิม ตั้งแต่ยกแรกมาถึงยกนี้
and all of the residents of your beautiful country are enjoying this World Championship evening of kickboxing here
แก้วเป็นไฟถอยตั้งรับ แล้วก็เตะใส่ ถ้าเป็นบ้านเรา ก็น่าจะร้อยราคาเนาะ
in Southern California.
ร้อยละบาทเอานี่ตีคอลัม
I want to get to Thailand.
Absolutely, we all want to go there.
ตัว
Oh,
I understand beautiful Thailand.
เพราะ ว่าอาวุธของ เจนจิยามาโมโต้
We're really missing out.
นี่ก็
What a beautiful country. What a beautiful culture.
ทำอะไรแก้ว
The people are very warm.
ไม่ค่อยได้เนาะนั่นที่พอถือตีเขานา แล้ว
Good left hand there. As we were talking about Thailand, by the Thai fighter, Fairtex.
เอา ตั้งแต่ เกนจิ เนี่ยรู้สึกว่าหมัดเนี่ยจะ ตั้งแต่ยก สี่มาถึงตอนนี้จะเริ่มไม่
Hearing so much about
ค่อยต่อยเนี่ย
Indy Stadium and the great stadium fighters over there.
ต่อยก็ยืดไป แบบ
It is so terrific for you and I to
คือยังเอามัดไปซุ่นขิ้งเขานี่ไหมเนี่ย
experience it, isn't it?
Absolutely. And there, right there, Phil, for the first time,
เอา ล็อกบ่
Yamamoto attempt the right elbow. Didn't land, but he let it go.
เนี่ย
And now on the inside, we see
ล็อกตีเข้าแหละ แยกทำเป็นลูกพนะเว้ยแล่นต่ำเลยละ
Fairtex, Tom Fairtex.
ปะไง
We see him the busier of the two fighters.
โอ้ตัดสินดีเนาะเล่านะ
Pulling, kneeing.
ไม่ค่อยเรื่องมากนะครับนี่ก็เรียกว่าตัดสินถูกต้องนะ ผู้ชมก็ไม่รำคาญนะครับนะ
Nice little spinning back jab.
สิรำคาญ แน่ถ้าเกนจิยามาโมโตะนี่แหละบ่ค่อยออกอาวุธยกซี่ยกหา เอาเดินเข้าหา
Fairtex a little shake and bake here, and he's looking around.
แต่ เหมือนเดินเข้าไปโดน
I think he feels, Blinky, that he's got this fight.
เนี่ย เพราะว่า อาวุธนี่ ไม่เข้าเป้า
Well, he's got a little swagger to him, that's for sure.
เนี่ย
Yeah, he does.
เอาแก้วก็เริ่มชกสบายแล้วยกที่ห้าเนี่ยก็
Japanese fighter just content that they're
ไม่ทำอะไร ถ้อยทีถ้อย
backing him up, but he's got to do something.
อาศัยเห็นตัว
He's got to do something big to stop Phil.
เนี่ย เตะแขนเอาดูแขนขวาเนี่ยน่า จะเจ็บนะครับเนี่ยเห็นไหม แขนขวาของเกนจิเนี่ย
Very surprised that Yamamoto is not just swarming all over the world champion,
ไม่ต่อยเลยเนี่ยเห็น บ่นั่นเห็น บ่ตัว
but it's not happening. And I think
เอละแน่ลงไป
Blinky, it has to be a bit of respect
เอากรรมการ ให้สัญญาณชก
the man that not only took him out in their first meeting,
มาหอน ยกที่ห้าแล้วละยกสุดท้าย
man who has that WBC belt around his waist.
Absolutely, Phil.
You cannot walk into the ring and not respect your opponent.
เกนจิยามาโมโตะย่างเข้าหาเอาแก้วถีบหัวเข้าหน้าท้อง
You have to be ready mentally, physically, spiritually for this fight.
เอาเตะซ้ายโอ้โห
You never see the Thai fighter
เอาถ้าเตะจังๆอีก
high.
4-5 ครั้งนี่สงสัย
Put that big, big
แพ้น็อกเลยนะ
left roundhouse kick.
แขนเนี่ย เอาพอเริ่มเหมือนมีอาการเนาะครับเนาะ นี่ไหม เหมือนมีอาการเจ็บนั่นเห็นไหมถ้า ต่อยก็ต่อยแบบเคืองๆจัง
Right hand by Yamamoto glances off the cheek of Fairtex.
ไดบุ เอาถือเตะเขานะเอิกกระเด็นออกมาตัว เกนจิยามาโมโต เอา ก็กลายเป็นมาทาดอกับกระทิง มันบ่เป็นกระทิงแล้วนะย่างเข้าไปซื่อๆไหมนะบ่สิทธิ์มานะ
Right there, as he's powering with that jab is when they should let the right hand go for it.
เนี่ยถือ เตะแขนอีกแล้ว เอาเนี่ย เอาก็น่าจะเจ็บนะครับแขนเอาว่าจังไหน
Now they're mixing it up here in the final minute of this fight.
เนี่ย ดูต่อยก็ต่อยไม่เต็ม
Well, I got to believe Yamamoto's thinking right now,
ตีคือคนเจ็บ แขนนี่ไหมเอา
boy, he'd like to have another round or two.
เมื่อยกที่หาเอา
This fight's over.
ก็
Yes, it is.
การชกนี่ก็ ปรากฏว่าแก้วชนะคะแนนไปขาดลอยนะครับนะ
The champion there, Kyle Fairtex, with
แต่เขา ตัดตอนชูมือออกนะ
up, waving to the crowd and
เขาจบซัมนี่มัน เถอะ เอา
feeling pretty good about his performance tonight.
จบซัมนี่ก็จบซัมนี่แล้ว นะครับเนาะเอา
Second time we have seen Kyle Fairtex, and the second time he has been impressive.
เนี่ย ภาพชาแก้วชนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ